ขอเชิญท่านรวีเล็กอุทัยครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายรวีเล็กอุทัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุตรดิตถ์เขตสามพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับสำหรับวงเงินงบประมาณในยุทธศาสตร์ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ได้มีการตั้งกรอบจัดสรรไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ สามจุดเจ็ด ของวงเงินงบประมาณแผ่นดินทั้งหมด อย่างไรก็ดีครับท่านประธานประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเราทุกคนครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของเราและลูกหลานของเราโดยตรง ผมจึงเห็นครับว่าเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้การจัดสรรงบประมาณที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้มีส่วนช่วยให้เกิดการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกคน ให้ดีขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย สำหรับกรอบการอภิปรายครับในการจัดสรรงบประมาณยุทธศาสตร์นี้ผมจะขอแบ่งการอภิปรายออกมาเป็นสองประเด็นหลักๆนั่นคือหนึ่งประเด็นปัญหาสำคัญที่ประเทศไทยเรากำลังเผชิญอยู่ และสองครับประเด็นการจัดสรรงบประมาณเพื่อการแก้ไขปัญหา ประเด็นแรกครับท่านประธานปัญหาสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมที่เราต้องเผชิญอยู่ณขณะนี้นั้น ผมเชื่อครับว่าพวกเราทุกคนรู้สึกได้ อย่างเช่นครับในทุกๆปีที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่นี้เนี่ยเราพบเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นร้อนขึ้นในทุกๆปีอย่างน่าตกใจ และการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนั้นยังส่งผลกระทบไปยังมิติต่างๆครับอย่างเป็นวงกว้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อภาคเกษตรกรรม ท่านประธานครับจากสไลด์ครับด้านเกษตรกรรมนั้นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ส่งผลกระทบต่อผลผลิตทางเศรษฐกิจของพืชเศรษฐกิจหลักของไทย ไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันสำปะหลังและยางพาราอย่างมีนัยสำคัญ มีการคาดการณ์ครับท่านประธานว่าในอีกยี่สิบปีข้างหน้าหากเรายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือมีการแก้ไข จะทำให้ผลผลิตข้าวนั้นลดลงถึง สิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อ้อยโรงงานลดลง สามสิบสี่จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ และมันสำปะหลังที่เป็นพืชทนแล้งนั้นจะลดลงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะนี้ครับผมเชื่อเหลือเกินว่ามีพี่น้องเกษตรกรที่มีอยู่กว่า สิบสองจุดหกสอง ล้านคนหรือประมาณ สามสิบสี่จุดหนึ่ง ของแรงงานทั้งประเทศ รู้สึกถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้เป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นทั้งปัญหาน้ำที่มีอยู่ไม่เพียงพอ หรือฝนที่ตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลหรือการขาดน้ำในช่วงเวลาที่ต้องการเพาะปลูก ซึ่งจะส่งผลครับต่อผลผลิตและรายได้ที่จะต้องใช้ในการดำเนินชีวิต ท่านประธานครับนี่คือปัญหาใหญ่ และจำเป็นที่จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพื่อให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนั้นดีขึ้น และไม่เพียงแค่นั้นปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ยังส่งผลกระทบต่อไปยังผู้ประกอบการธุรกิจที่เกี่ยวข้องตลอดห่วงโซ่อุปทาน ผลลัพธ์นั่นก็คือรายได้ครับจากการส่งออกของประเทศไทยนั้นหดตัวลง และหากมองไปในบริบทของทั้งโลกประเด็นความมั่นคงทางอาหารจะเป็นปัญหาที่ตามมาอย่างแน่นอน และยิ่งเมื่อพิจารณาไปยังภาคอุตสาหกรรมครับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเราต่างรับรู้ได้จากผลกระทบของทั้งพายุภัยแล้งและน้ำท่วมที่มีความรุนแรงและมีความถี่มากขึ้นมากขึ้น ท่านประธานครับปัญหาเหล่านี้จะกระทบโดยตรงต่อภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะในพื้นที่ของ อี อี ซี ที่สามารถสร้างรายได้กว่า สองจุดสี่ ล้านล้านบาทต่อปี และกระจายไปยังภาคส่วนต่างๆของทั้งประเทศ ท่านประธานครับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะทรัพยากรน้ำนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญอย่างมากต่อการตัดสินใจลงทุน โดยมีสถิติครับของประเทศไทยเราได้มีการประสบกับภัยแล้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งส่งผลให้การลงทุนจากต่างประเทศนั้นต้องหยุดชะงัก สาเหตุครับเพราะนักลงทุนต่างมีความกังวลเรื่องความเพียงพอของน้ำในการดำเนินกิจการ อีกด้านหนึ่งครับหากเรายังไม่มีการปรับตัวเพื่อเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราจะต้องเผชิญกับมาตรการกีดกันทางการค้าจากประเทศคู่ค้าสำคัญไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนหรือญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในกรณีของสหภาพยุโรปที่มีการกำหนดมาตรการกีดกันทางการค้าผ่านมาตรการปรับคาร์บอนของสินค้านำเข้าจากต่างประเทศก่อนเข้าพรมแดน หรือที่เราเรียกว่า ซี แบม นั่นเอง โดยครับจะมีการเรียกเก็บภาษีคาร์บอนกับสินค้านำเข้าจากประเทศที่ไม่มีการควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเข้มงวดเท่ากับเกณฑ์ที่สหภาพยุโรปได้มีการกำหนดไว้ จากสิ่งเหล่านี้ครับยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงว่าเรากำลังต้องพบกับการแข่งขันในกฎกติกาชุดใหม่ ที่นำเอาประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมเข้ามาเป็นกำแพงการค้าระหว่างประเทศ จากประเทศคู่ค้าที่มีอำนาจในการวางกฎกติกาที่เหนือกว่าเรา ซึ่งแน่นอนครับว่าแม้ว่าแนวทางที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการฟื้นฟูและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ที่จะกระทบอย่างแน่นอนนั่นก็คือต้นทุนในการผลิตที่สูงขึ้นของผู้ประกอบการและกระทบต่อไปยังผู้บริโภคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่านประธานครับเมื่อพิจารณาต่อในมิติของครัวเรือน สภาวะอากาศในปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่โลกร้อนครับแต่เข้าสู่ภาวะโลกเดือด ตามประกาศของสหประชาชาติ และข้อเท็จจริงของประเทศไทย เมื่อเดือนเมษายน ที่ที่ผ่านมาครับมีถึงยี่สิบสองเขตที่ทุบสถิติความร้อนสูงสุดเท่าที่เคยมีมา นอกจากนั้นยังมีประเด็นปัญหาด้านมลพิษโดยเฉพาะปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเป็นกังวลอย่างมากเพราะมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนคนไทยเรา และต่อมาครับในประเด็นที่สองการจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ซึ่งผมเห็นครับว่าหนึ่งในปัญหาสำคัญของการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนและการกระจายงบประมาณ เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมและมลภาวะครับท่านประธานไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยส่วนราชการใดเพียงที่เดียว ซึ่งแนวทางการยึดหลักบูรณาการและการกระจายอำนาจของรัฐบาลเป็นสิ่งที่ผมเห็นว่ามีความสำคัญและมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับ โดยผมจะขอแบ่งเป็นสามส่วนในการอภิปรายตรงส่วนนี้นั่นคือส่วนที่หนึ่งงบประมาณของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีการเน้นการเตรียมการและจัดการปัญหาในทุกระยะ เช่นในระยะสั้นครับ การแก้ไขปัญหาฝุ่นควันและไฟป่าซึ่งเป็นต้นตอหลักของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ผ่านการสร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจด้วยงบประมาณ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านบาท สนับสนุนให้ครับเกษตรกรที่มีต้นทุนน้อยในให้มีการลดการเผา ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะผมเห็นว่าการสร้างแรงจูงใจควบคู่ไปกับมาตรการเชิงบังคับที่มีอยู่อย่างสมเหตุสมผลจะช่วยให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและเอื้อต่อวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ครับ ในขณะนี้ทั้งภาคประชาชนเองทั้งฝั่งรัฐบาลและฝั่งนิติบัญญัติของเราต่างได้ร่วมกันผลักดันร่างพรบอากาศสะอาดซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศโดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างยั่งยืนด้วยครับ ท่านประธานครับงบประมาณในส่วนนี้ยังมีเรื่องของการวางแผนรับมือและป้องกันวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมจำนวน สี่ร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดสาม ล้านบาท ซึ่งมุ่งเน้นไปที่โครงการรับมือบรรเทาป้องกันและแจ้งเตือนภัยแก่พี่น้องประชาชน เช่นโครงการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันและโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการติดตามตรวจสอบและรายงานข้อมูลคุณภาพอากาศของไทย ต่อมาในระยะกลางและระยะยาวครับก็มีโครงการที่จำเป็นต่อการเปลี่ยนผ่านและส่งเสริมอุตสาหกรรมสีเขียวผ่านการพัฒนาบริการประชาชนและการป้องกันภัยพิบัติและภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ เช่นโครงการพัฒนาแพลตฟอร์มกลางให้บริการข้อมูลเปิดก๊าซเรือนกระจกของไทย โครงการพัฒนาระบบประเมินการสะสมคาร์บอนของพื้นที่สีเขียวในไทย และโครงการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับภาคอุตสาหกรรมไทยขับเคลื่อนเศรษฐกิจคาร์บอนต่ำตามนโยบาย บี ซี จี สำหรับส่วนที่สองครับ จะเป็นการเน้นบูรณาการจากหลายภาคส่วนจะพบว่ากระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นตัวอย่างของกระทรวงหลักครับที่เข้ามาร่วมในการแก้ไขปัญหาเมื่อพิจารณาในงบของกระทรวงอุตสาหกรรมครับจะมีการเตรียมงบประมาณไว้ทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบ ล้านบาทเพื่อพัฒนาประเทศเข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ Carbon Neutrality และลดมลพิษสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการส่งเสริมอุตสาหกรรมที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงรวมถึงอุตสาหกรรมสีเขียวบนแนวทาง Carbon Neutrality และในขณะเดียวกันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็ได้มีการจัดสรรงบประมาณไว้กว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท เพื่อดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมป้องกันภัยพิบัติและภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ ส่วนสำคัญสุดท้ายครับส่วนที่สามนั่นคือการจัดสรรงบประมาณไปยังองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น โดยรัฐบาลครับให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่นเป็นอย่างมากโดยจะเห็นได้จากการจัดสรรงบประมาณในหมวดของเงินอุดหนุน ที่เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มากถึง สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านบาท โดยเฉพาะงบประมาณครับที่จะต้องใช้สำหรับการจัดสรรทรัพยากรน้ำของท้องถิ่นรวมถึงของจังหวัด โดยมีการปรับเพิ่มขึ้นเกือบ สิบ เท่าจากงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานการจัดสรรงบประมาณในมิติด้านสิ่งแวดล้อมนั้นคงไม่ใช่เพียงการนำเงินงบประมาณแผ่นดินไปเพื่อรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติหรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน แต่เราควรพลิกวิกฤตหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ให้กลายเป็นโอกาสของประเทศโดยเฉพาะมิติสิ่งแวดล้อมครับที่สอดประสานกับมิติทางเศรษฐกิจ ซึ่งผมเชื่อว่ารัฐบาลมีความให้ความใส่ใจในเรื่องนี้ เช่นโครงการการผลักดันตลาดคาร์บอนเครดิตควบคู่กับตลาดทุน Financial Hub Ignite Thailand ที่จะมีส่วนช่วยก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งมิติสิ่งแวดล้อมและมิติทางด้านเศรษฐกิจ ผมเห็นว่าการที่รัฐบาลมีการผลักดันแนวทางตลาดคาร์บอนเครดิต trading ควบคู่ไปกับตลาดทุนครับ จะเป็นการส่งเสริมการเข้าสู่ carbon neutrality และจะทำให้ประเทศไทยก้าวทันเศรษฐกิจบนพื้นฐานความยั่งยืน และเป็นการสร้างบทบาทไทยบนเวทีการค้าโลก โดยสรุปครับท่านประธานการจัดสรรงบประมาณด้านสิ่งแวดล้อมในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ผมเชื่อมั่นครับว่ารัฐบาลจะสามารถนำไปใช้ในกรอบที่ได้รับการจัดสรรอย่างสมเหตุสมผลและดีที่สุด ในการพลิกวิกฤตสิ่งแวดล้อมเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจและสิทธิขั้นพื้นฐานการเข้าถึงสิ่งแวดล้อมที่ดี และเพื่อการนั้นครับเราจำเป็นที่จะต้องมีการร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อทำให้เรื่องของปัญหาใกล้ตัวเหล่านี้สามารถนำไปสู่ภาคการปฏิบัติได้อย่างจริงจังและมีประสิทธิผล รวมถึงครับเพื่อเป็นการสร้างพื้นฐานบนแนวทางอย่างที่ควรจะเป็น หรือเป็นส่วนสำคัญในการสร้างแรงจูงใจให้มีการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต วิถีการประกอบอาชีพที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีรายได้ที่มั่นคงและเพิ่มสูงขึ้น ควบคู่ไปกับการรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติ เพราะสิ่งนี้ครับย่อมส่งผลดีต่อการพัฒนาและยกระดับการเติบโตของคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแก่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน และจะเป็นรากฐานที่ดีเพื่อส่งต่อสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราสืบต่อไปครับขอบพระคุณครับ